สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ตัวลอดช่องสิงคโปร์นะคะ นี่ก็จะมีน้ำ น้ำไอ้นี่เนาะ น้ำใบเตยเราคั้น เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ แล้วก็จะมีแป้งมัน ครึ่งโล นี่นะคะ เราก็จะเอาแป้งมันเทใส่ อันนี้เราก็จะทำไปขายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ ตัวลอดช่องก่อนเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยว เราอยากได้สีเข้มๆหน่อย เราก็จะใส่สีผสมอาหารไปสักนิดนึงนะคะ สีผสมอาหารใส่ไปกับน้ำใบเตย นิดนึง เราก็จะได้สี เข้มๆ ใบเตยอย่างเดียวมันจะอ่อนไปเนาะ เดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟก่อนนะคะ เห็นนะคะ เราจะมานำนำมาตั้งไฟให้ ให้เขาเดือดเนาะ แล้วเราก็จะนำ น้ำใบเตยหรือว่าน้ำไม่ที่เราตั้งไฟเนี่ย ไปเทใส่ แป้งนะคะ นี่นะคะ น้ำก็เดือดแล้วเนาะ เดือดเราก็จะนำ นี่นะคะ มาเทใส่แป้ง นี่นะคะ เทใส่แป้ง เทใส่แป้ง ชู ผ่อนไว้ก่อนเนาะ นี่นะคะ เราก็จะ เทใส่ แล้วก็จะนำไปนวดนะคะ เพื่อนๆ นำไปนวด นี่นะคะ ระวังร้อนนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่เนาะ นี่นะคะ เราก็จะพยายามเอานี้ เขี่ยๆให้เขาคลายร้อนนิดนึง เราก็จะนำไป นวด นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะนวด มือเราก็ล้างแล้วนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใส่ถุงมือมันก็จะไม่สะดวกเนาะ นี่นะคะ จะร้อนนิดนึง เห็นไหมคะ จะนวดจนกว่าเขาจะเข้ากันดีเนาะ แต่ตอนนี้ก็จะร้อนนะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดจนกว่าจะเข้ากันดีเลยเนาะ นี่นะคะ เราก็จะนวดเกือบจะเข้ากันแล้วแหละ เราก็จะเอาตรงส้นมือนี่เนาะเนี่ยเรียกส้นมือ หรือว่าแก้มมือหรือยังไง นี่ พวกนี้เราก็เอามาไว้ หยิบมาไว้ข้างใน นวด จนกว่าจะเข้ากันดีเลยค่ะ นวดไป เส้นจะได้เหนียวนะคะเพื่อนๆ นวดได้ก็เส้นจะเหนียว นี่นะคะ เกือบจะได้แล้ว เกือบจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว นี่นะคะ ก็ได้แล้วเนาะ พอแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะ มาแบ่งเป็น อันเล็กๆ แล้วเราก็จะนำไปกลิ้งให้เขาแบนแล้วก็เอามีดมาตัดเนาะ ทำแบบโบราณเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็จะเหนียว นี่เราก็จะทำแบบอันเล็กๆ อย่างนี้ไว้ แบบนี้ นี่ค่ะ เห็นนะคะ ถ้ากลัวเขาจะนี่ก็เอาแป้งนวลมาใส่ แป้งมันนี่แหละ มาใส่ นี่นะคะ ทำมันเล็กๆ นะคะ แล้วก็เอาแป้งนวลมาใส่ ทำเป็นตัวไว้เนาะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรานำไปตัดเป็นเส้นกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะนำมาตัดเป็นเส้นเนาะ ก็จะมีนี่นะคะ เขียงแล้วก็ถาด ก่อนอื่นเราก็เอาแป้งนวลโรยนะคะ เอา วันนี้เราก็ เอาขวด ขวดไอ้โซดาเนาะนี่ เอาฉลากออกนะคะ แล้วเราก็เอามาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะทับ นี่นะคะ ทับไว้ให้ หลายๆแผ่นแล้วเราก็มาตัดเนาะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ พับอีก นี่นะคะ ทำแบบโบราณเนาะเราไม่มีไม้กลิ้ง นี่ เดี๋ยวเราจะทำได้หลายๆแผ่นก่อนเนาะเดี๋ยวจะนำมาตัดนะคะ นี่อีกค่ะ เนาะนี่ ได้แล้วนะคะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะตัดให้ดูเนาะเราก็จะตัดแบบนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราไม่ไม่ทำเส้นยาวเนาะ ทำเส้น สั้นๆ เดี๋ยวเวลาเราไปใส่น้ำเชื่อมใส่กะทิเส้นเขาก็จะใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ถ้าทำกับ ใบเตยมันก็จะหอมเนาะนี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เส้น ลอดช่องสิงคโปร์เนาะเดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้เส้นลอดช่องเรา สีเขียวๆเนาะเราตัดครึ่งโลก็ได้ตั้งเยอะนะคะเพื่อนๆเนี่ย นี่เราตัดใส่กล่องไว้แล้วก็จะปิดฝาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไว้ ทำไปขายพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆนี่ นี่นะคะ เส้นเหนียวนะคะเพราะว่าเราตัดเอง นี่ค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำ เราจะพาต้มแล้ว ใส่กะทิแล้วนำไปขายนะคะเพื่อนๆ